คุณยายร่ำไห้ รู้ข่าวแบงค์เลสเตอร์กินเหล้าดับ เขาพาหลานไปจบชีวิต ยันเอาเรื่องถึงที่สุด ยายร่ำไห้ รู้ข่าวแบงค์เลสเตอร์กินเหล้าดับ เผยหลานชาย สุขภาพแข็งแรงดี เหตุการณ์การเสียชีวิตของนายธนาคารคันธีหรือแบงค์เลสเตอร์แรปเปอร์ขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยาย ซึ่งช่วงหลังก็มักจะมีคนจ้างให้แบงค์กินอะไรแปลกๆ กระทั่งมาเสียชีวิตลงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เนื่องจากถูกจ้างดื่มเหล้าให้หมดแบนแลกเงิน สามหมื่น บาท ขณะไปร่วมงานเปิดร้านการเกษตรแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ตามที่ได้รายงานข่าวไปค่ะ สำหรับความคืบหน้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีผู้สื่อข่าวเดินทางไปพูดคุยกับคุณยายพรทิพย์ อายุ แปดสิบ ปี คุณยายของแบงค์เลสเตอร์ ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านมั่นคง ซึ่งเป็นบ้านปูนสองชั้น โดยมีนายดลชนก บุญโยธยาน รองประธานมูลนิธิวินวิน เป็นผู้พาทีมข่าวมา เพราะบริเวณบ้านชั้นล่างจะมีเตียงและมุ้งสำหรับให้คุณยายนอน มีทีวีหนึ่งเครื่อง ถึงเครื่องครัวสำหรับการประกอบอาหาร ส่วนแบงค์จะนอนอยู่ที่ห้องชั้นสองของบ้าน นอกจากนี้ ชั้นล่างยังมีตะกร้าสำหรับขายพวงมาลัยของน้องแบงค์วางเอาไว้อยู่ หลานชายบอกว่าหากเสร็จงานจะเอาพวงมาลัยไปตระเวนขาย ยายของแบงค์กล่าวว่าทราบข่าวเมื่อคืน ตอนนี้ยังไม่เก็บเตียงเลย บ้านหลังนี้อยู่กันสามคน คือยายแบงค์และน้าของแบงค์ โดยแบงค์รักยายมาก ยายเลี้ยงตั้งแต่สองขวบ ส่งเสียอะไรให้ตลอด ยายสอนให้แบงค์ขายพวงมาลัย ยายจะเปรยว่าจากนี้ไปใครจะส่งค่าบ้านให้ยาย ได้ค่าผู้สูงอายุ เจ็ดถึงแปดร้อย ต้องส่งค่าบ้านเดือนละ สามพัน กว่า โดยมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว บางช่วงคุณยายก็ถึงกับร้องไห้และเปิดใจว่าเขาพาหลานไปฆ่านะเนี่ย ให้กินเหล้าให้กินอะไร เขาตายใครจะดูแลยายแล้วใครจะช่วยส่งค่าบ้านหมดหนทางเลย บอกว่าลูกชายบอกว่าอย่าร้องไห้ ร้องไปก็ไม่ได้คืนมา ยายยังบอกอีกว่าใครจะช่วยดูแลยาย ลูกสาวลูกชายไม่ว่างทั้งนั้น มีแต่แบงค์คนเดียวที่เอาใจใส่ เมื่อเช้าที่ลูกชายบอกว่าแบงค์ตายแล้ว ยายยังถามว่าอะไรวะ แข็งแรงอยู่ ตายได้ยังไง เขาบอกว่าคนมอมเหล้าเป็นขวดเลย ทั้งที่แบงค์ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวผู้หญิง คุณยายยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะหลานกตัญญู การที่พาหลานของตนจบชีวิตด้วยการมอมเหล้าอะไรแบบนี้ ให้เงินหนึ่งแสนก็ไม่เอา ยืนยันจะเอาเรื่องอยากให้แจ้งตำรวจ คุณยายเผยว่าหลานชายสุขภาพแข็งแรงดี เคยบอกให้ไปตรวจร่างกายบ้าง ก็อยากให้ไปตรวจให้ไปโรงพยาบาลบ้าง แต่หลานบอกว่าไม่เป็นไรแข็งแรง บางทีไปต่อยมวยก็บอกว่าอย่าไปต่อย แต่หลานก็บอกว่าได้ สามพัน บาท จากนั้นนายเอกภพเรืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเดินทางมาหาคุณยายที่บ้าน บอกว่าแบงค์เป็นเสาหลักของบ้านมานาน เมื่อก่อนแบงค์ก็โทรมาให้มาดูแลยาย เพราะบางทีต้องไปขายพวงมาลัยหลายวัน ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องถูกดำเนินคดี กระทำการประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต แต่คงไม่ถึงเจตนาฆ่าแต่อยู่แล้วว่าการให้คนกินเหล้าไปแบบนั้นย่อมเล็งเห็นผล เพราะไม่ใช่การกินน้ำเปล่า แม้จะบอกว่าไม่ได้บังคับให้กิน แต่คุณย่อมเล็งเห็นผลตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ระหว่างนั้นกันจอมพลังเดินทางมาพร้อมน้าชายของแบงค์ ซึ่งน้าชายของแบงค์บอกว่าให้ยายรออยู่ที่บ้านเพราะมอบหมายให้พ่อของแบงค์เป็นคนไปรับแล้ว ซึ่งน้าชายได้ประสานกับทีมกันจอมพลังตั้งแต่ช่วงเช้าเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย น้าชายของแบงค์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อ แม่ของแบงค์ได้ เพราะเมื่อเช้ามีคนอ้างตัวว่าเป็นลูกน้องของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง ติดต่อคุณแม่ให้นั่งรถแท็กซี่ไปลงที่ลาซาน และอ้างจะมีรถตู้พาไปที่จังหวัดจันทบุรี แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้บ้าง บางทีก็ติดต่อไม่ได้ ซึ่งระหว่างนั้นน้าชายก็ลองติดต่อแม่ของแบงค์ให้ผู้สื่อข่าวดูแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เบื้องต้นเรื่องรับศพกันจอมพลังประสานกับทางคุณพ่อแล้ว และกำลังเซ็นมอบอำนาจให้ตนเป็นคนจัดการ ส่วนคุณแม่ไปดูศพแต่เหมือนอะไรติดบางอย่าง ซึ่งไม่แน่ใจเพราะอะไร จึงติดต่อไม่ได้ส่วนเรื่องประกันตนเองก็ไม่ทราบว่ามีหรือไม่